สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้สังกะลีเล่าเรื่องขอนำพาทุกท่านพบกับเรื่องราวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระผู้ทรงอภิญญาวันนี้สังกะลีขอนำเรื่องราว ของพ่อคำมา หงษ์ทอง ปรมาจารย์ฆราวาสสุดเข้มขลังแห่งแดนอีสาน ท่านสืบสายวิชาณปัตตลอดสุดยอดวิชาเสน่ห์และคงกระพันชาตรีแห่งสายวิชาชัยวรมันถ้าสายสัพพวิชาสายนี้ที่รู้ลึกรู้จริงต้องพ่อคำมา หงษ์ทองเท่านั้นครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังเพราะท่านคือตำนานและเป็นที่นับถือและให้ความเคารพศรัทธาในสายสัพพวิชาชัยวรมันและลูกศิษย์ลูกหาสายฆราวาสและสาย เกจิคณาจารย์ต่างให้ความเคารพนับถือครับท่านผู้ชมผู้ฟังกล่าวกันคือท่านเป็นศิษย์ของฤาษีอายุประมาณสองร้อยปีแห่งภูเขาควาย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหลวงพ่อผางจิตตคุตโตจังหวัดขอนแก่น หลวงปู่ดุล อตุโลวัดบูรพารามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์หลวงพ่อเฉยกตะปุญโญวัดสะเกตจังหวัดขอนแก่น หลวงพ่ออ่ำธรรมทินโน อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์หลวงพ่อมุมอินทปุญโญแห่งวัดปราสาทเยอเหนือ จังหวัดศรีสะเกษ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินจังหวัดศรีสะเกษ อาจารย์ฆราวาสที่เป็นตำนานเล่าขานด้านมหาเสน่ห์แห่งแดนอีสาน อายุแปดสิบกว่าปีแต่ยังมีลูกศิษย์ลูกหาทั่วฟ้าเมืองไทย ทั้งส่วนราชการทหารตำรวจเสกน้ำมันมะพร้าวขวดเดียวทำได้ร้อยแปดอย่าง ลงทองลงเสน่ห์วันเดียวก็เห็นผล นี่คือตำนาน ของพ่อคำมา หงษ์ทอง ท่านเป็นอาจารย์ของอาจารย์ไสยศาสตร์ในปัจจุบันมากมายหลายท่าน อาทิเช่น พระอาจารย์ติ๊กวัดดาวดึงส์จังหวัดปทุมธานี อาจารย์ทรัพย์พรหมโน เจ้าตำรับแห่งปัทมังโลกีอันลือเรื่องครับท่านผู้ชมผู้ฟัง อาจารย์มหานัท ดนัย แห่งวัดอรุณราชวราราม พระอาจารย์คงปิยธรรมโมเป็นต้น ประวัติของพ่อคำมา หงษ์ทองนั้น เป็นการยากที่จะเรียบเรียงและเขียนได้ครบถ้วนเนื่องจากประวัติของพ่อคำ ท่านค่อนข้างไม่ประติดประต่อเพราะท่านไม่ค่อยพูดติดต่อกันเป็นเรื่องเป็นราวสักเท่าไรครับต้องอาศัยตอนที่ได้ไปพบปะกับท่าน ที่ท่านได้เมตตาเล่าให้ฟัง บางทีบางครั้งก็เป็นการถามตอบเรื่องโน้นเรื่องนี้ พ่อคำ ท่านก็เล่าเรื่องราวย้อนหลังให้ฟัง ด้วยเหตุนี้เองในชีวประวัติของพ่อคำ หงษ์ทอง ที่จะได้ทำการถ่ายทอดเรื่องราวนี้จะได้เขียนได้พูดในเฉพาะเรื่องราวที่ได้ฟังมาจากปากท่านเท่านั้น และสิ่งไหนที่ไม่ได้ยินมาจากปากท่าน ก็จะไม่เขียนลงเพื่อความถูกต้องของข้อมูลซึ่งหากมีข้อมูลตกหล่นลงไปบ้าง ก็ต้องกราบขออภัยต่อท่านผู้ฟังเป็นอย่างสูงครับในส่วนของวันเดือนปีเกิดของพ่อคำมา หงษ์ทอง ไม่สามารถระบุชี้ได้ชัดเจน เนื่องจากท่านเองได้มีการทำบัตรประชาชนในภายหลัง ซึ่งไม่ตรงกับวันเดือนปีเกิดจริง อย่างไรก็ดี ผู้ที่เขียนข้อความให้สังกะลีได้อ่านนี้ ท่านเคยได้ไปกราบเรียนสอบถามกับพ่อคำมาเมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่านบอกกับแอดมินที่เขียนเรื่องนี้ว่าตอนนั้นท่านมีอายุแปดสิบกว่าปีโดยในสมัยวัยเด็กของพ่อคำมาได้บวชเรียน เป็นสามเณรในช่วง อายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปี โดยในช่วงที่บวชเป็นสามเณรก็ได้ไปศึกษาเล่าเรียนวิชากับหลวงปู่อ่ำวัดบ้านยางบ่ออีจากนั้นท่านก็ได้เริ่มออกธุดงค์ และได้ไปเรียนกับหลวงปู่ขันวัดท่าสะแบงจากนั้นท่านก็เดินทางไปศึกษาสรรพวิชาที่อื่นต่อ จนย่างเข้าสู่วัยรุ่น ก็ลาสิกขา และเมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มก็ได้มาแต่งงานกับภรรยาคนแรกที่เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ และได้มีบุตรด้วยกันสองคน โดยหลังจากที่ใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาคนแรก ได้สักระยะหนึ่งก็มีเหตุขัดข้องใจกับพ่อตาเป็นเหตุให้พ่อคำ ท่านเกิดความหน่ายในทางโลกและได้ตัดสินใจกลับไปบวชอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เอง พ่อคำท่านได้ไปศึกษาสรรพวิชา จากหลวงพ่อถึกหลวงปู่ผันและท่านก็ได้เดินทางไปพบอีกสุดยอดเกจิอาจารย์และได้ ศึกษาสรรพวิชาจากหลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกองเพล และหลวงปู่ผางจิตตคุตโต แห่งวัดอุดมคงคาคีรีเขต โดยเมื่อครั้งที่ไปศึกษาเล่าเรียนวิชากับหลวงปู่ผาง พ่อคำได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ผาง ให้ช่วยเสกเหรียญของ หลวงปู่ผางอยู่หนึ่งรุ่นหลังจากที่พ่อคำมาได้ศึกษาสรรพวิชาจากครูบาอาจารย์จนเจนจบแล้ว ก็ได้มาจำพรรษาที่ บ้านหนองมะแซวอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด และได้ช่วยสร้างวัดที่นี่ และเป็นเจ้าอาวาสช่วยทำนุบำรุง พระพุทธศาสนาสืบเรื่อยมา รายชื่อที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อคำที่พ่อคำมาหงทองท่านได้ไปศึกษาสรรพวิชาหนึ่งหลวงปู่อ่ำ วัดบ้านยางบ่ออีสองหลวงปู่ขันวัดท่าสะแบง สามหลวงพ่อถึกสี่หลวงปู่ผันห้าหลวงปู่ขาวอนาลโยวัดถ้ำกองเพล หกหลวงปู่ผางกิตตคุตโตวัดอุดมคงคาคีรีเขตเจ็ดปู่ชีปะขาวและครูบาอาจารย์อีกหลายรูปในยุคนั้นที่ท่านไม่ได้เอ่ยนามถึงอีกเยอะครับท่านผู้ชมผู้ฟังในช่วงที่พ่อคำมาบรรพชาอยู่นั้นได้มีผู้มาทดลองวิชาชื่ออาจารย์แก้วจนพ่อคำมาได้แสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นกับตาจนได้กราบขอฝากตัวเป็นศิษย์พ่อคำมานับแต่นั้นเป็นต้นมาเรียกได้ว่าเป็นศิษย์ยุคแรกของพ่อคำมาที่ท่านรับเป็นศิษย์ หลังจากที่ อาจารย์แก้วได้ฝากตัวเป็นศิษย์พ่อคำแล้วนั้นอาจารย์แก้วก็ได้ชวนอาจารย์เฉลิมชัยวัดคลีมในหนองนาเล่า และก็โยมอีกท่านหนึ่งชื่อสมบูรณ์บ้านเหล่าหาดไปเรียนวิชาจากพ่อคำมาด้วยกันทั้งสามคนซึ่งเป็นศิษย์ยุคแรกๆของพ่อคำมาซึ่งศิษย์ในยุคนั้นที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็คงจะเห็นเป็นอาจารย์แก้วช่วงก่อนที่อาจารย์แก้วจะไปขอเรียนวิชากับพ่อคำมาท่านก็ได้เล่าอิทธิปาฏิหาริย์ของพ่อคำมาเนื่อง ด้วยในยุคนั้นพ่อคำมามีกิตติศัพท์ ด้านคงกระพันชาตรีเป็นที่เลื่องลืออาจารย์แก้วจึงได้เดินทางไปพบ พ่อคำมาเมื่ออาจารย์แก้วได้พบพ่อคำมาจึงได้เอ่ยถาม จึงได้เอ่ยถามกับพ่อคำมาว่ามีวิชามหาอุดคงกระพันไหม พ่อคำมาก็เลยตอบกับอาจารย์ไปว่าเฮ้ยไม่มีหรอกน้อง อุดทางอัดโทอุดปากกระบอกปืนมันก็เป็นรูอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละเมื่ออาจารย์แก้วได้ฟังแบบนั้นก็ไม่พอใจ พ่อคำมาเป็นอย่างมากท่านก็เลยชวนเพื่อนที่ไปด้วยชื่อถมกลับบ้านพร้อมพูดว่าเฮ้ยถมกลับเว้ยกูนึกว่าจะมีอะไรดีๆเมื่อพ่อคำมาได้ยินอาจารย์แก้วพูดแบบนั้นจึงพูดสวนกลับไปว่า เฮ้ยน้อง มึงอย่าเพิ่งกลับมึงดูอะไรนี่พร้อมหยิบมีดโกนกาตาหรือยี่ห้อตา ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องคม มากในสมัยนั้น มาทำการปาดลิ้นปาดคอตัวเองให้ดู เมื่ออาจารย์แก้วและโยมถม ได้เห็นเช่นนั้น ก็ได้รีบเข้าไปกราบขอขมาและฝากตัวเป็นศิษย์พ่อคำมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหลังจากนั้น ชื่อเสียงพ่อคำมาก็โด่งดังไปทั่ว จังหวัดร้อยเอ็ด มีลูกศิษย์ลูกหามาทำการสักยันต์และขอเรียนวิชากันมากมาย อักขระที่พ่อคำมาได้สัก และได้เขียนลงบนแผ่นตะกรุดให้กับลูกศิษย์ ล้วนมีประสบการณ์เป็นที่ เลื่องลือทำให้มีคนมาขอลองของกันมากมายครั้งหนึ่งยุคหลัง ช่วงท้ายก่อนที่พ่อคำมาจะ ลาสิกขาได้มีคนมาท้าลองของกับท่านโดยได้พูดประมาทท่านว่าไหนอาจารย์คำเขาว่ายิงอาจารย์คำไม่ออกจริงหรือเปล่า ซึ่งทำให้พ่อคำมาไม่พอใจต่อคำประมาทนั้น เป็นอย่างมากทำให้ ท่านได้กล่าวออกไปว่าเฮ้ยมึงจะมายิงพระได้ยังไงยิงพระมันบาปถ้าอยากจะยิงจริงๆให้กูสึกก่อน วันเวลาผ่านไปจวบจนกระทั่ง พ่อคำมาได้ลาสิกขาพ่อคำมาได้นุ่งผ้าขาวม้าตัวเดียวไปหาผู้ที่เคยกล่าวปรามาสไว้กับท่านและพูดไปว่าอยากยิงมึงยิงเลย สิ้นเสียงท้าของพ่อคำมาผู้ที่ลองของพ่อคำมาได้คว้าอาวุธปืนและเล็งยิงเข้าไปที่พ่อคำมา แต่ปืนยิงไม่ออกพ่อคำมาจึงเดินเข้าไปหา และบอกพวกคิดจะลองดีพวกนั้นว่า ถ้ายิงไม่ออกคราวนี้กูยิงมึงมั่งหลังจากเหตุการณ์นั้นพ่อคำมาก็ได้เดินทางออกจากบ้านหนองมะแซว กลับบ้านที่จังหวัดสุรินทร์และใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาคนปัจจุบันพ่อคำมา หงษ์ทองท่านถึงแก่กรรมด้วยโรคชราอย่างสงบเมื่อช่วงเช้าวันที่สิบเก้ากรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สิริอายุตามบัตรประชาชนเจ็ดสิบเอ็ดปีแม้พ่อคำมาจะจากไปแล้วแต่ยังคงมีลูกศิษย์ลูกหามากมายเป็นที่เคารพศรัทธาต่อศิษย์ทั่วฟ้าเมืองไทยจนถึงปัจจุบัน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากขอบคุณ เฟซบุ๊ก ขอบคุณแอดมินทุกท่านนะครับผมขออนุญาตนำเรื่องราว ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่นคือพ่อคำมา หงษ์ทองมาเล่าไว้เป็นตำนานเล่าขานสืบไป ตำนานฆราวาสจอมขมังเวทในถิ่นดินแดนอีสานเป็นยังไงครับท่านผู้ชมผู้ฟังวันนี้สังกะลีเล่าเรื่องขอขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งเพื่อติดตามสังกะลีเล่าเรื่องวันนี้ขอบารมีแห่งองค์พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าสืบทอดกันลงมาจนถึงบารมีของคุณพ่อคำมา หงษ์ทอง ได้ให้พี่น้องแฟนๆรายการสังกะลีทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดสิ่งไหนขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาวันนี้สังกะลีเล่าเรื่องขอขอบคุณและสวัสดีครับ